วันนี้ป้าจะทำต้มยำเห็ด 3 อย่าง ต้มยำเห็ดเต้าหู้ ใช้เต้าหู้หลอดหนึ่งเต้าหู้ถั่วเหลืองนะทำเจจ้ะ เครื่องปรุงป้าก็มีตะไคร้ใบมะกรูดข่า 3 อย่างนะ แล้วก็ป้าก็ใส่มะเขือเทศ ผักชีฝรั่ง ใส่มะขามสดจ้ะทุบๆใส่ แล้วก็พริกขี้หนูสด แล้วก็พริกแห้ง พริกแห้งทอดจ้ะ เดี๋ยวดูป้าทำนะ ไม่ได้วางเครื่องปรุงนะ ใส่เครื่องต้มยำจ้า ข่าตะไคร้ใบมะกรูด วันนี้ไม่ใส่หอมนะจ๊ะ อาหารเจจ้าใส่เกลือจ้า ใส่เกลือลงไปหน่อย เกลือจ้ะ ครึ่งช้อนชา รอน้ำเดือดหั่นเต้าหู้จ้ะ ที่ดังก๊อกๆในป้าหั่นเต้าหู้เด้อใส่เห็ดจ้ะ น้ำเดือดแล้วใส่เห็ด กินดีต่อสุขภาพ โปรตีนทั้งนั้น เห็ด3อย่างนี้ล้างพิษ ในร่างกายได้ สารพิษที่ตกค้างในร่างกาย ต้องกินเห็ด3อย่าง ล้างสารพิษในร่างกาย อันนี้ป้าจะใส่ลงไปเลยนะ มะขามสดจ้ะ เดี๋ยวขอทุบก่อน ตายลูกมด ใส่ผงชูรสเจหน่อยจ้ะ เพราะว่าเราไม่ได้นั่นเลยใส่ให้มันรสชาติกลมกล่อมกันหน่อย เดี๋ยวป้าจะชิมก่อนนะ ขอชิมรสก่อน ชิมรสก่อน ว่าเขาเค็มอะไรไหมอะไรไหมเดี๋ยวใส่ซีอิ๊วขาวหน่อย ช้อนหนึ่งจ้ะ เติมเกลืออีกนิดนึง เพราะเราไปกินกับข้าวเดี๋ยวจะจืดไป รอให้เห็ดสุกอีกหน่อย ใส่เต้าหู้จ้ะ เต้าหู้นะ ใส่ไปเลยจ้ะ เต้าหู้นี่เขาไม่เหมือนเต้าหู้ไข่นะ เขาจะแบบนิ่มเกินอะ ออกจากถุงยากจะออกเละๆพริกขี้หนูจ้ะ มะเขือจ้ะ เขือเทศ เป็นต้มแซ่บก็ได้นะเนี่ยหรือว่าจะต้มยำเลย เพราะว่ารสชาติ กลมกล่อมมาก ผักชีใบเลื่อยจ้ะ พริกแห้งจ้ะ พริกแห้งทอด มากน้อยแล้วแต่เราเลยนะ แล้วแต่ความชอบของเรา เราชอบเผ็ดมากก็ใส่มากเลยนะ แล้วแต่เรากิน เราจะใส่มะนาวด้วยนะนี่ นี่นะ ใส่มะนาวด้วยนะ เพื่อให้รสเขาตักแล้วนะ มะขามใส่ไปแล้ว แล้วก็ใส่มะนาวด้วยนะ เพิ่มความเปรี้ยว เราจะไม่ใส่ตอนนี้นะ ใส่ตอนกิน เพราะว่า ถ้าเราใส่ไปตอนนี้ถ้าเรากินไม่หมดนะ พอเรามาอุ่นนะ รสมันจะเปลี่ยน เพราะว่ามะนาวไง โดนความร้อนนะรสก็จะเปลี่ยน แล้วก็ยังไม่ใส่ ป้าให้ดูว่าป้าใส่ด้วยนะ นะ เสร็จแล้วจ้า ป้าพอแค่นี้นะ ป้าไม่ได้ตักเสิร์ฟนะ เดี๋ยวไปตักตอนที่ป้าจะกินเลยนะ เดี๋ยวเสร็จแล้ว ต้มยำเห็ด 3 อย่างป้า เต้าหู้ ใส่เต้าหู้ ใส่เต้าหู้ขาว เต้าหู้หลอด ถ้าชอบคลิปนี้หรือถูกใจช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า